วัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่ 7 วันนะคะอาจจะเหลือน้อยลงนะอาจจะรีบทำ29 30 31 1 2 3 4 5นะคะ29 ไปแล้วก็เหลือ 7 วัน เช็คด่วน ก็คือช่วงระยะเวลาเนี้ยนะคะ เจ้าชะตามองบนหน้ากระดาษเนี่ยแอดจะบอกว่าคุณมีดาวดีตั้งแต่ดาวพระอาทิตย์ พระอาทิตย์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนสุภะนะคะพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภะเทวีโชคองค์เกณฑ์คู่มิตร เพราะนั้นดีมากในเรื่องชื่อเสียงเครดิตการยอมรับโชคจากผู้ใหญ่โชคจากฝ่ายหญิงนะคะดาวพระศุกร์มาจากภพลาภะนะคะแล้วก็ดาวพระศุกร์เนี่ยเข้ามาทับตัวได้เกณฑ์ที่เป็นมหาจักรยิ่งใหญ่แต่มันต้องลุยนะมหาจักรยิ่งใหญ่ต้องขยันอุจจาวิราชเฉิดฉายดีมากเงินก้อนใหญ่เสน่ห์พราวๆเหนื่อยหน่อยแต่มันได้ไงนะคะดาวราหูดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในเรือนสหัชชะเพื่อนฝูงสังคมนะคะดีมากในเรื่องเพื่อนฝูงเส้นสายอิทธิพลสังคมช่วยเหลือนะมีเพื่อนเป็นมาเฟียหรือเป็นมาเฟียไปร่วมกันกับเพื่อนก็ได้ นะคะส่วนเรื่องร้ายๆเนี่ยเดี๋ยวดาวร้ายๆเช่นต้องระวังอะไรต่างๆก็ฟังในเนื้อหานะคะเจ้าชะตาชีวิตอารมณ์ในช่วงระยะเวลานี้ดาวมันรุมนะคะในลักษณะที่เจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์ไม่ได้พักแต่มันไม่ได้พักเพราะมันเป็นเรื่องของความบันเทิงดาวมากระจุกตัวอยู่ที่ลัคนาราศีอ่ะไม่ว่าจะเป็น1 3 4 6เห็นไหมคุณเป็นจุดศูนย์กลางของทุกเรื่องเนื้อหอมมากใครๆก็อยากเข้าหาอารมณ์ในช่วงระยะเวลานี้จะค่อนข้างใจร้อนหน่อยเพราะคุณอยู่กับพุธที่เป็นประแล้วศุกร์ที่เป็นกิเลสโลกีเป็นมหาจักรเดี๋ยวก็อยากสนุกสุดเหวี่ยงเดี๋ยวก็หงุดหงิดเพราะคำพูดคนโดยรวม energy ใน7วันนี้มันล้นเหลือมากคุณอยู่นิ่งไม่ได้หรอกนะคะต้องไปนะคะอยู่ไม่ติดบ้านเพราะดาวราหูดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรในภพเรือนสหัชชะการเดินทางต้องมีเจอเพื่อนต้องมีเพื่อนลากไปต้องมีสังสรรค์ต้องมีเจอคนเยอะๆเจอเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่แบบมากันตรึมนะคะนำความเฮฮามาให้จัดเต็มแหละนะคะเพราะฉะนั้นกระเป๋าจะรั่วรั่วแบบมีความสุขแต่รับทรัพย์มาแบบมหาจักรจากสิ่งที่ตั้งใจทำมาเพราะฉะนั้นเรื่องเงินน่ะกราฟของคุณยังพุ่งนะคะมันพุ่งทั้งรับและจ่ายรายรับดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าทับลัคนามหาจักรอุจจวิราชเงินวิ่งเข้าหาตัวมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่มีโอกาสได้เงินตกเบิกโบนัสโชคลาภจากเสน่หาเทวีโชคจากอาทิตย์หนุนแต่ก็ต้องแลกมาด้วยการบุกบั่นฟันฝ่ามหาจักรนะคะคึกคักคึกคักก็ต้องไปแย่งชิงต้องไปแก้ไขปัญหาก่อนเพราะ6เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนอาริด้วยส่วนการใช้จ่ายเราไปดูดาวเสาร์ดาวเสาร์ของคุณเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระและแฝงเรือนสหัชชะด้วยเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้คนธนูเนี่ยจะหมดไปกับการเข้าสังคมเพื่อนฝูงภาษีสังคมการเดินทางการเปย์เพื่อนซื้อโทรศัพท์ซื้อรถอะไรก็ว่าแต่ทุกอย่างทำแล้วดูดีมีมากบารมีมีเครดิตมีชื่อเสียงเพราะเสามันเป็นเกษตรมั่นคงสิ่งที่คุณทำในยามนี้ไม่ใช่แบบซื้อแบบว่าอะไรอะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ไม่ใช่มันไม่ได้จ่ายแล้วทิ้งไปเปล่าๆมันแปลว่าจ่ายไปเพื่อประดับบารมี แต่ไม่ได้โอ้อวดแต่มันเป็นลักษณะที่แบบเฮ้ยมันดูมีอำนาจบารมีขึ้นมานะคะหรือจ่ายเพื่อ connection อะไรเงี้ยการงานเนี่ยถามว่ามีงานมาหลอนไหมมีบ้างนิดหน่อยมีคนโทรตามบ้างนิดหน่อยดาวพุธเจ้าเรือนกรรมะเข้ามาทับตัวเป็นประจริงๆช่วงหยุดควรได้หยุดนะคะแต่เหมือนงานมันจะเกาะติดตัวคุณมาอาจจะมีไลน์เด้งอาจจะมีคนโทรถามงานจุกจิกกวนใจหรือต้องเคลียร์เอกสารเล็กๆน้อยๆที่มันรวนเพราะความเป็นประของดาวให้มันจบๆไปแต่ด้วยความที่คุณมีดาวพระอาทิตย์คือผู้ใหญ่อะนะคะช่วยอยู่ผู้ใหญ่จะเมตตาเรื่องพวกนี้มันจะผ่านพ้นไปได้ในเรื่องความรักของคุณดาวพฤหัสเป็นตัวคุณ เล็งลัคนาอยู่ภพเรือนปัตตนิแถมดาวพระศุกร์นะคะทับตัว ฮอตประหลอดแตกเลยคนโสดนะคะมีคนเข้ามาขายขนมจีบแน่นอนอาจจะเจอในวงเพื่อนสาชาติเด่นการเดินทางคือต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้ถามว่าดีไหมคือดาวคู่เนี่ยมันยังเป็นอะไร มันยังเป็นประอยู่ นะคะคนที่เข้ามาอาจจะดูไม่ชัดเจนแต่เข้ามานะเพราะว่าพระศุกร์ก็เข้ามาทับตัวนะคะเพราะฉะนั้นก็ ยังไม่ต้องไปเชื่อถือ 100% ดูกันไปขำกันไปคุยกันไปขำๆไปก่อนนะคะทุกคนส่วนคนมีคู่เนี่ย ดาวพฤหัสคือตัวเราเป็นประอยู่ในเรือนเขา ดาวเขามาเป็นประในตัวเรามันก็แลกหมัดกันอาจจะมีงองแงงงแงงเรียกร้องความสนใจเดี๋ยวเธอเดี๋ยวฉันพูดจาไม่เข้าหูกันบ้างแต่ว่าดาวพุธเสียไงสุดท้ายก็เป็นไงตัวติดกันแหละหนึบหนับไปไหนไปกันไปไหนไม่รอดแต่ระวังปากเสียงเล็กๆน้อยๆเหมือนง้องแงงแต่ก็ไปด้วยกันอะนะคะสุขภาพมันก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเดินชนขอบโต๊ะหกล้มผื่นแพ้ ภูมิแพ้ของมีคมเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยดาวอังคารมันทับลัคนาแต่มันได้เกณฑ์ดีแต่อังคารเนี่ยเป็นเรื่องของดาวอุบัติเหตุเพราะนั้นระวังช่วงบริเวณศีรษะหรือใบหน้านะเพราะมันเป็นลัคนาของคุณแล้วก็ระวังโรคเก่ากำเริบเพราะศุกร์เป็นเจ้าเรือนอาริทับตัวกินเลี้ยงปีใหม่ระวังนะเจ็บคอร้อนในกรดไหลย้อนท้องอืดระบบอาหารไม่ย่อยนะคะเกณฑ์โชคดีเกณฑ์โชคดีก็มาจากเลขศุกร์ลาภะมหาจักรเลข8ราหูเพื่อนฝูงโชคมาจากความดูดีแต่งตัวสวยๆหล่อๆนะช่วงนี้เสน่ห์มันจับไปในเรื่องพวกนี้แล้วคุณก็จะได้เรื่องของการพูดการเจรจาเพื่อนฝูงหยิบยื่นเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภมาให้เกณฑ์ระวังคือดาวพระอาทิตย์ทับลัคนาคู่กับดาวสามมันต่อยกันใจร้อนวู่วามขับรถเร็วทะเลาะกับคนแปลกหน้าเพราะอารมณ์ชั่ววูบฟังเพื่อไปปรับใช้สรุปสั้นๆ Queen of the Party ป๊าป๊า of the Party นะคะเงินเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวาแต่มีความสุขเพื่อนรุมล้อมระวังอย่าซิ่งมากระวังอย่าปากไวใจเร็วจบปิ้ง เดี๋ยวไปฟัง ต่อไปนะคะเราไปฟัง ทักษะวันเกิดทักษะวันจรวันจรก็คือการนับทักษะให้บริวารจรตกดาวใดก็ไปฟังดาวนั้นเป็นวันเกิดจรของเจ้าชะตา ลัคนาราศีธนูผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะช่วงระยะเวลานี้ภาพรวมแอดมองเห็นว่าปากพารวยนะคะแต่ความสวยหล่อระวังมันพาเราไปยุ่งยาก นะคะจริงๆจะบอกว่าความสวยความหล่อปากพารวยหล่อสวยพาซวยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ก็ไม่เป็นสิริมงคลก็ต้องบอกว่าพาไปพบกับความยุ่งยากเพราะอะไรเพราะว่าช่วงวันหยุดยาวเนี้ยเจ้าชะตาเนี่ยมีลักษณะของปากคือดาวพุธเป็นสีแต่มันเป็นอะไรเป็นประอ่อนกำลังมันเป็นสีแปลว่าช่วงระยะเวลานี้คุณจะมีความสุขกับการกินการคุยการเจรจาแต่คุณต้องระมัดระวังคำพูดด้วยกิจกรรมในช่วงระยะเวลานี้ของคุณคุณไม่เน้นเรื่องของความลำบากคุณเน้นไปเรื่องของการหาของอร่อยกินเน้นปาร์ตี้เมาท์มอยกับเพื่อนฝูงอยู่ในวงสังคมแล้วคุณโดดเด่นเป็นจุดสนใจเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำวันเกิดทับเรือนตัวเองด้วยนะคะการเงิน มีเกณฑ์ของรับทรัพย์รับโชคนะคะดาวพุธสีทับตัวตนเงินวิ่งเข้าหาเพราะปากดีนะช่วงนี้ใครค้าใครขายพูดปุ๊บลูกค้าซื้อปั๊บปิดงานเก่งผู้ใหญ่เมตตาให้เงินพิเศษให้ของฝากแต่ก็ต้องบอกว่าต้องระวังเพราะดาวศุกร์เป็นกาลกินีทับตัวศุกร์เป็นกิเลสสมบัติของสวยงามพอมันเป็นกาลกินีซื้อมาแล้วมีตำหนิซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้ซื้อมาทำไมว่ากองอยู่อย่างเงี้ยเสียเงินเพราะความหน้าใหญ่เขาบอกซื้อช่วยซื้อไปช่วยเขาซื้อช่วงนี้นะถ้าแอดจะบอกงดซื้อของแบรนด์เนมหรือของฟุ่มเฟือยชั่วคราวเก็บเงินไว้กินเที่ยวดีกว่านะคะความรักระวังรถไฟชนกันเห็นไหมที่แอดบอกสวยหล่อเนี่ยพาเรื่องใส่ตัวนะคะเพราะว่าอะไรศุกร์เป็นกาลกินีทับลัคนาคนที่เข้ามาในช่วงนี้เพราะคุณดูดีมีเสน่ห์เป็นมหาจักรแต่จะนำความเดือดร้อนรำคาญใจหรือเรื่องชู้สาวเน่าหนอนมาให้เพราะนั้นอยู่หล่อๆสวยๆเชิดเชิดเลิศคนเดียวไปก่อนช่วงนี้จึงจะปลอดภัยคนมีคู่ระวังเรื่องอารมณ์อ่อนไหวเกินเหตุแฟนพูดอะไรก็ผิดหูไปหมดดาวพระศุกร์มันเสียช่วงนี้ให้ชมแฟนเข้าไว้นะ ชมแฟนเข้าไว้พูดเป็นสีแต่มันเป็นประอาจจะมีลักษณะของความอะไรโอ้ยมันไม่อยากชมเข้าไว้แล้วทุกอย่างมันจะปลอดภัยการเดินทางพระอังคารทับลัคนาเป็นเดชพลังเยอะมากขับรถใจร้อนชอบซิ่งระวังเรื่องความเร็วเป็นพิเศษใครปาดหน้าอย่าไปบวกให้ท่องไว้ว่าฉันหล่อฉันรวยฉันสวยฉันไม่แลกจ้ะนะคะไม่เอาทองคำไปแลกกับกระเบื้องนะคะต่อไปสำหรับวันจันทร์เนี่ยภาพรวมเนี่ยเพื่อนพาเฮงนะคะเจ้าชะตามีดวงเพื่อนอุปถัมภ์มากๆกิจกรรมในช่วงนี้คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปกับเพื่อนฝูงหรือไปเข้างานสังคมที่มีระดับเพราะว่าพระเสาร์เจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรแฝงเรือนและเป็นสีเพราะฉะนั้นก็ช่วงระยะเวลานี้นะทำตัวในลักษณะไม่โดดเด่นนะเพราะว่าอะไรยิ่งเด่นยิ่งมีภัยเพราะนั้นโลโปรไฟล์หน่อยนะหน่อมแนมหน่อยในช่วงนี้เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เป็นกาลกินีทับลัคนาถ้าทำตัวเด่นเกินหน้ามันจะโดนหมั่นไส้เจอคนขิงใส่ทำให้อารมณ์หงุดหงิดนะคะการเงินปังที่สุดใน3โลกแล้วพระเสาร์เจ้าเรือนการเงินเป็นสีเกษตรโชคลาภความสำเร็จนะคะอยู่ในภพเรือนสหัสชาเพื่อนฝูงสังคมมั่นคงด้วยเพราะฉะนั้นฟันธงว่าปีใหม่นี้คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ได้โชคจากเพื่อนฝูง สัญญาหรือโชคจากรถโชคจากมิตรสหายที่ช่องทางรวย เป็นเงินที่เข้ามาแบบมั่นคงยั่งยืนไม่ใช่ทุกขลาภแน่นอนรับทรัพย์จนกระเป๋าแบบโอ้กระเป๋าพองนะคะ คุณจะหมดเงินไปกับการสร้าง connection หรือซื้อของชิ้นใหญ่ที่คุ้มค่า ดาวพฤหัสของคุณเป็นมูลละเป็นทรัพย์สินซื้อบ้านซื้อรถจองคอนโด ในช่วงระยะเวลานี้ทำได้นะคะ ความรักลิ้นกับฟันแต่ฉันยอมเธอ คนโสดมีเกณฑ์พบรักในวงเพื่อนเพื่อนแนะนำเป็นคนดูภูมิฐาน อิทธิพลเพราะอะไรเสาเป็นสี แต่อาจจะดูนิ่งๆไม่หวือหวาคบได้ค่ะ คนนี้คบได้คบไปเรื่อยๆ ถ้าชีวิตรุ่งเนี่ยถูกต้องเลย คนมีคู่นะคะ พระอาทิตย์เป็นกาลกินีทับตัวแปลว่าอีโก้ของเราเป็นปัญหานะ ช่วงนี้เหมือนแอดบอกอะยอมได้ยอม อย่าเถียง อย่าเอาชนะ เถียงไปก็แพ้นะคะอีกฝ่ายจะมีเหตุผลเยอะมาก แล้วมันเสียบรรยากาศ ก็ช่วงระยะเวลานี้นิ่งๆไปก่อน ก็แอดบอกแล้วคุณ low profile แล้วคุณจะได้ดี การเดินทางอุบัติเหตุดาวพระอาทิตย์เป็นกาลกินีทับลัคนา ส่วนมากมันจะเป็นเรื่องของสายตานะคะแล้วก็จะเวียนหัวหน้ามืดลมแดดนะ ถ้าเกิดขับรถไปให้ระวังระบบไฟในรถยนต์นะ ตรวจเช็คให้ดีก่อนเดินทางไกล คนวันอาทิตย์เนี่ยปากพารวยได้ แล้วก็ระวังในเรื่องของชู้สาวและของฟุ่มเฟือย ส่วนคนวันจันทร์นะรวยมากเพื่อนพาเฮงนะ แอดสรุปคนวันอาทิตย์ให้อีกนิดนึง แต่คิดว่าคนวันอาทิตย์อาจจะปิดจบเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็สำหรับคนวันจันทร์นะเพื่อนพาเฮงแต่ต้องไม่เด่นนะ ถ้าเด่นจะเป็นภัยนะคะ ต่อไปสำหรับคนวันอังคาร คนวันอังคาร คนวันอังคารเน็ตบอกอย่างนี้โชคดีที่สุดในบรรดา 7 วัน ผู้ใหญ่อุปถัมภ์แฟนนำโชคนะคะ The winner ก็คือคนวันอังคารของสัปดาห์นี้ เพราะว่าพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวได้ตำแหน่งสีนะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะ แม้ตัวดาวของคุณจะไปอยู่ในภพเรือนปัตตานีคู่ครองหุ้นส่วนถอยหลัง แต่ความเป็นสีจะคุ้มครองทำให้คุณมีความสุขอยู่กับคนรู้ใจกลับไปอยู่ที่บ้านกลับไปพูดคุยกันช่วงวันหยุดยาวได้อยู่กับครอบครัวกับแฟนกับผู้ใหญ่ที่เคารพ complete นะคะ อารมณ์นิ่งสงบแล้วก็มีความสุขด้วย การเงินเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเงินใหญ่นิ่งๆ เพราะการเงินเป็นดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินเป็นเดชเป็นอำนาจเป็นความมั่นคง มีแถมดาวราหูเป็นเกษตรเป็นมูลหลักทรัพย์อ่ะ เพราะนั้นการเงินของคนวันอังคารเนี่ยเข้มแข็งมาก มันไม่ได้เป็นเงินหวือหวาแบบเข้าซ้ายจ่ายขวา แต่มันเป็นเงินก้อนใหญ่นิ่งๆเงินเย็นนะคะ ทรัพย์สินหรือได้ทรัพย์สินที่มีมูลค่า ใครที่จะคิดซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่หรือลงทุนระยะยาวในช่วงปีใหม่นี้ทำเลยเป็นจังหวะที่ดีมากในการสร้างรากฐานความมั่งคั่งให้กับตัวเอง การใช้จ่ายคุณจะจ่ายเงินอย่างมีเหตุผล คุณจะจ่ายเงินเพื่อของชิ้นใหญ่ คุณจะจ่ายเงินเพราะสิ่งของเหล่านั้นมีมูลค่าเพิ่ม คุณจะไม่ไปกับสิ่งของฟุ่มเฟือยไร้อะไร ไร้มูลค่าแน่นอนนะคะ ค่อนข้างแบบดีเลยนะคะสำหรับคนวันอังคาร ความรักก็ยิ่งดีเพราะว่าอะไรดาวประจำตัวเป็นสีไปเล็งลัคนาในเรือนคู่ ฟันธงว่าช่วงระยะเวลานี้อาจจะวนกลับไปเจอคนเก่าเนื้อคู่เจอคนดีเป็นคนที่ เข้ามาอุปถัมภ์เป็นคนที่พึ่งพาได้ คนมีคู่แฟนคุณคือ number one นะ ช่วงนี้เขาจะเอาอกเอาใจเป็นพิเศษหรือนำโชคลาภมาให้ เอาจริงๆทะเลาะกันมาทั้งปีช่วงนี้โคตรดีเลยอะ จริงๆนะคะ การเดินทางอุบัติเหตุดาวจันทร์เป็นกาลกินีซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะ จันทร์เนี่ยก็จะมีจังหวะของเขาอะเพราะฉะนั้นแอดเตือนว่าให้ระวังเรื่องน้ำอย่าไปเที่ยวที่เสี่ยงภัยทางน้ำหรือให้ระวังห้องน้ำให้ระวังการลื่นอะไรอย่างเงี้ยนอกจากนั้นก็ระวังระบบของเหลวในร่างกายเช่นท้องเสียอาหารเป็นพิษนะคะ กินเหล้ากินน้ำอะไรเนี่ยระวังแล้วก็อารมณ์ที่แปรปรวนไม่คงที่เพราะว่าฮอร์โมนมันสวิง ต่อไปสำหรับคนวันพุธนะไม่ว่าจะพุธกลางวันพุธกลางคืนก็ฟังตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็บริวารจรเป็นพระพุธก็ต้องบอกว่าช่วงนี้มีเกณฑ์เจ็บตัวนะฟังแล้วอย่าเพิ่งตื่นเต้นขอเตือนกันแรงๆเพราะว่าดาวอังคารหรือว่าดาวอุบัติเหตุและการต่อสู้มันเป็นกาลกินีช่วงนี้ แล้วมันอยู่ในเรือนตัวเองที่สำคัญเลย เพราะฉะนั้นอย่าหาทำกิจการโลดโผน ปีใหม่เนี้ย จะทำอะไรอ่ะอย่าใจร้อน เพราะมันหงุดหงิดง่ายพร้อมบวกพร้อมประทะใครพูดผิดหูนิดเดียวระเบิดลงนะคะเพราะนั้นตั้งสติให้ดี ส่วนการเงินในความร้ายยังมีความเฮงนะเพราะว่าอะไรดาวราหูเป็นศรีเป็นเกษตรในสหัชชะเพราะนั้นคุณจะมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ได้จากการเสี่ยงโชคหรือได้เงินจากการเดินทางแบบปุบปับเพื่อนฝูงสังคมสีเทาธุรกิจออนไลน์ทำเงินมหาศาล ระวังทุกขลาภนิดนึงคือมันเจ็บตัวหรือมีเรื่องปวดหัวก่อนแล้วเงินก้อนใหญ่มา ไอ้ลักษณะแบบนี้เสี่ยงโชคได้นะคะในภพสหัชชะก็เลขโทรศัพท์เลขรถนะคะการใช้จ่ายก็ ดาวศุกร์ทับตัวหมดเงินไปกับการแต่งตัวทำศัลยกรรมความสวยงามนะคะแต่ว่า อย่าเพิ่งทำช่วงนี้นะคนวันพุธนะอย่าเพิ่งทำช่วงนี้มันแผลไม่สวยนะคะปล่อยผ่านไปก่อนนะความรักรักรุนแรงระวังแดงเดือดนะคะคนโสดจะไปเจอคนเจ้าชู้หรือคนมีเจ้าของแล้วราหูเป็นสีเข้ามาแบบรวดเร็วรุนแรงถึงเนื้อถึงตัวระวังจะเผลอใจไปกับความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนนะคะแล้วก็คนมีคู่เนี่ยดาวอังคารกาลกินีทับตัวระวังการใช้ความรุนแรงทั้งคำพูดการกระทำการทะเลาะกันบ้านแตกหัวแตก มีเลือดอะไรเงี้ยระวังนะช่วงระยะเวลานี้ต้องลดอารมณ์ลดแรงปะทะหรือจะต่างคนต่างเที่ยวอะไรก็ช่างนะคะระวังความรุนแรงในอารมณ์การเดินทางเนี่ย แอดเตือนภัยระดับสูงสุดเลย อย่าประมาทระวังอุบัติเหตุจากการขับขี่ของมีคมศีรษะแตกฟกช้ำเลือดตกยางออกการผ่าตัดกระทันหันเจ้าตาบอกกลัวเหลือเกินไปบริจาคเลือดทำฟันก่อนปีใหม่แก้เคล็ดเสียเลือดล่วงหน้าไปเลย นะคะ ต่อไปสำหรับคนที่หาบริวารจรนะคะ แล้วบริวารจรของเจ้าตาเป็นราหูถือเป็นวันเกิด1ปีนี้คุณต้องฟังตรงนี้ด้วยแล้ววันเกิดของคุณด้วยนะคะช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกว่ากอดกอดนะธนูวันพุธกลางคืนนะ คือพุธจรนะเป็นราหูเนี่ยช่วงระยะเวลาเนี่ยนิ่งสงบจะจบข่าวนะเจียมเนื้อเจียมตัวไม่ค่อยไปไหนคือดาวประจำตัวเนี่ยมันเป็นกาลกินีถอยหลังอยู่เรือนปัตตานีเพราะนั้นช่วงเนี้ย ชาวธนูที่วันจรเป็นราหูจะนอยจะ คือมันนอยง่ายอ่ะขี้น้อยใจรู้สึกไร้ค่าจมดิ่งอารมณ์เสียระวังปัญหาสุขภาพนะคะกำเริบแล้วก็ช่วงระยะเวลานี้ก็ระวังปวดหัวไมเกรนภูมิแพ้พักผ่อนเงียบๆค่ะแล้วไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครดูซีรีส์ไปก็ได้ปิดโซเชียลบ้างก็ดีนะคะการเงินในช่วงระยะเวลานี้ยังมีโชคลาภจากดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินเป็นมนตรีผู้ใหญ่ที่พึ่งอยู่ในภพเรือนเพื่อนฝูงเพราะฉะนั้นแม้ตัวคุณจะรู้สึกแบบ ซึมเศร้าดิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่การเงินยังมีคน support บางคนมีเพื่อนดึงออกไปนอกบ้านนะเพื่อนจ่ายไปหาผู้ใหญ่เมตตาให้เงินขวัญถุงการเงินไม่น่าเป็นห่วงเท่าความรู้สึกของคุณในช่วงระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นรักษาตัวรักษาใจนะคะออกกำลังกายความรักยอมได้ยอมอย่าเพิ่งไปหาเรื่องใส่ตัวเพราะพฤหัสตัวเราเป็นกาลกินีอยู่ในเรือนคู่แปลว่าเรานี่แหละคือปัญหาอย่าโกรธแอดทบทวนว่าช่วงระยะเวลานี้อย่างคนโสดคนที่เข้ามาอาจจะดีแต่คุณไปจับผิดเขาแล้วคุณไปเห็นปุ๊บคุณไม่ชอบเลย นะคะช่วงระยะเวลานี้นิ่งๆไว้ก่อนอย่าออกอาการคนมีคู่ระวังการทะเลาะกันรุนแรงเพราะความเอาแต่ใจ ของเราเองหรือเราอาจจะไปทำอะไรให้แฟนเดือดร้อนโดยไม่ได้ตั้งใจสัปดาห์นี้ให้แฟนเป็นผู้นำเราเราเป็นผู้ตามแล้วเราจะรอดนะคะการเดินทางเนี่ยดาวจันทร์เป็นสีซึ่งจริงๆมันดีแต่ว่าอย่าประมาทในเรื่องอารมณ์ปรวนแปรหรือการตัดสินใจผิดพลาดของตัวเองบางทีจับ GPS ยังพาไปผิดเลยนะคะเพราะฉะนั้นขับรถต้องมีสติมันพาให้เลี้ยวไปไหน ก็ฉีกมันดูมองขยายมันดูว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วมันพาวนไหมพยายามเกาะติดเส้นทางหลวงไว้ขับรถมีสติอย่าใจลอยนะถ้าไม่ไหวคนอื่นขับนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี แล้วก็บริวารจรของคุณเนี่ยเป็นพฤหัสนะ คือทั้งสองกรณีนะคะฟังได้ไม่ว่าจะเกิดพฤหัสหรือคุณหาทักษะจรมาเป็นพฤหัสฟังได้ทั้งสองกรณี ก็ ช่วงระยะเวลานี้โอ้โห <laughs> นะคะจอมเปย์นะคะหน้าใหญ่นะสปอตไลท์ส่องหน้าเลยนะธนูวันพฤหัสเนี่ยดาวเด่นประจำวงปาร์ตี้ตัวจริงเสียงจริงนะคะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งชื่อเสียงไงนะคะเป็นสีเป็นสิริมงคลทับลัคนาราศีจับหน้าตาผ่องใสมีออร่าสปอตไลท์ส่องตามไปไหนคนไหว้ได้รับเกียรติได้รับการยกย่องเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขเฉิดฉายสุดๆใครชวนไปปาร์ตี้ไปงานเลี้ยงไปเลยค่ะช่วงระยะเวลานี้ยิ่งไปยิ่งเกิดยิ่งไปยิ่งมีราศียิ่งมี connection ยิ่งส่งผลให้คุณดูดีการเงินน่ะมันกระเป๋ารั่วเพราะความป๋านะคะดังนั้นฟังแอดปุ๊บระวังเงินช็อตหลังปีใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหาได้เท่าไหร่ช่วงระยะเวลานี้มันจ่ายเกลี้ยงเพราะดาวเสาร์เป็นกาลกินีใช่ไหมล่ะสำหรับคนวันพฤหัสแล้วมันเป็นดาวเรือนการเงินซ้ำไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ช่วงนี้มันอาจจะเข้าเนื้อจากเรื่องที่เราจะต้องมันจำเป็นที่เราต้องจ่ายต้องเปย์นะคะ คือเพื่อรักษาภาพลักษณ์นะ เพราะพระอาทิตย์เป็นสีเนี่ย ชิบหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะคำเตือนระวังทรัพย์สินสูญหายกระเป๋าตังหายหรือถูกเพื่อนยืมเงินแล้วเชิดหนีไปเลย อย่าค้ำประกันใคร ไม่ฟังใครชวนลงทุนในช่วงระยะเวลานี้เด็ดขาดเลย ความรักเสน่ห์แรงแต่คุณเลือกเยอะ โดยเฉพาะคนโสดเนี่ยอาทิตย์เป็นสีทับตัวหัวกระไดบ้านไม่แห้งหรอกเสน่ห์ดีนะคะ แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยไฮโปรไฟล์เท่านั้น ระวังจะไปชอบคนที่เขามาหลอกเอาเงิน คือคนดีๆมีแต่มันไปชอบ นั่นนะฮะ นะคะเห็นไหมเหมือนหมออะไรที่โดนแบบไอ้พวก หลอกลวงแล้วคุณดูไอ้พวกหลอกลวงเนี่ยหน้าตามันโอ้โหนะคะ เพราะฉะนั้นคนเข้ามาชอบเยอะเลือกดีๆนะคะอย่ารีบตกบันไดพลอยโจรเร็วๆ กะแค่เรื่องที่เขามาเอาอกเอาใจแต่พอคิดมาคิดไปเอ๊ะทำไมมันมีแต่เงินเราวะดูดีๆคนมีคู่ระวังมีปากเสียงเรื่องเงินทองแฟนอาจบ่นเรื่องที่คุณใช้เงินเก่งหรือคุณไปกดดันเรื่องเงินกับแฟนหรือเปล่าช่วงระยะเวลาเนี้ย ไม่ยุ่งเรื่องเงินกันดีที่สุดนะคะการเดินทางเสาเป็นกาลกินีในภพเรือนสหัสชะระวังรถเสียกลางทางยางแตกเครื่องน็อกนะคะระยะเวลานี้วางแผนการเดินทางให้รัดกุมเผื่อเวลาเยอะๆเช็คให้เยอะๆนะคะแล้วก็เรื่องของหายกระดุมพระเนี่ยของมีค่านะคะระวังของมีค่าหายระหว่างเดินทางอะไรมีค่าก็เอาเป็นติดกระเป๋าไม่ใช่เอาไปไว้ในกระเป๋าสัมภาระที่ใส่ท้องเครื่องแบบดาราบางคนเนี่ย มันมีโอกาสไงที่มันจะเสียหายถูกไหมคะสรุปสั้นๆก็คนวันรับพฤหัสเนี่ยการเงินเนี่ยระวังตัวเองแหละที่เปย์จนเงินหมดนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับคนวันศุกร์ คนวันศุกร์บอกแบบนี้คนวันศุกร์เนี่ยขยันแล้วรวยแต่ระวังเพื่อนพาซวยนะคะดาวพระอังคารเป็นดาวในลักษณะที่เป็นสีของคนวันศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่า ดาวพระอังคารเนี่ยตำแหน่งดีมากนะคะ อยู่ในลักษณะที่เป็นอุจจาวิราชทับเรือนตน เพราะฉะนั้นช่วงวันหยุดยาวเนี่ยคนวันศุกร์ไม่ได้อยู่นิ่งนะคะขยันมากแล้วบางคนเดินทางบางคนทำงานระหว่างเดินทางไปเที่ยวทำกิจกรรมไปนู่นไปนี่ลงมือทำทุกอย่างคนมาชวนไปทำบุญชวนไปช่วยงานไปจัดบ้านใหม่คุณทำหมดเลยกลายเป็น connection คุณดีมากและเหมือนว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันรอคอยที่จะตอบแทนความสำเร็จของคุณหลังปีใหม่จุดดับจุดเสียของดาวของคุณก็คือดาวราหูที่เป็นกาลกินีมันอยู่ในภพเรือนเพื่อนฝูง เพราะนั้นแอดจะบอกว่าเพื่อนของคุณมันจะมีลักษณะเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายไม่มีจริง เพื่อนตายไม่มีจริงนะไม่ใช่เพื่อนตายหายากนะในช่วง7วันนี้ระวังถูกเพื่อนเอาเปรียบเพื่อนนำความเดือดร้อนมาให้ขออภัยนะ แมวอยู่ดีๆมันไปหานกเจอนะคะ เพราะนั้นมันจะมีเสียงของเล่นของมันดัง เพราะนั้นช่วงระยะเวลานี้เพื่อนนำความเดือดร้อนมาให้ หรือพาไปในที่อโคจร แล้วเกิดเรื่องซวยๆ โดนชวนไปปาร์ตี้มั่วสุมปฏิเสธให้ไวนะ ช่วงระยะเวลานี้บางทีมันชวนเราไปปุ๊บมันไปทำอะไรก็ไม่รู้ที่มันเสียหาย เราจะติดกระพวนนั้นไปด้วยนะคะ กระบวนนั้นไปด้วย การเงินเนี่ยร้อนดั่งไฟลวก เพราะอะไรอ่ะ การเงินคุณน่ะดาวเสาร์เป็นอุตสาหะในเรือนการเงิน คือมันไม่ได้มาง่ายๆ ต้องแลกด้วยเหงื่อ ต้องตะลุยถึงจะได้เงิน แต่พอได้มาปุ๊บดาวสีมันทับตัวอยู่กระตุ้นให้ใจใหญ่นะคะ หามาได้ยาก แต่ช่วงระยะเวลานี้กล้าจับจ่ายใช้สอย ระวังถูกหลอกให้เสียเงินจากคนรักคนรู้จักกันเนี่ยแหละ คนรักคนนับถือกันเนี่ยแหละ เสียเงินเพราะความเกรงใจเพื่อนฝูง เพราะเป็นกาลกินีในเรือนสังคม เพราะนั้นช่วงนี้ไม่เข้าสังคมมันดีนะ ไม่เจอเพื่อนก็ดีนะ 7 วันนี้เงินจะอยู่กับเรา มันจะมีออกบ้างมันก็ไม่มากนะ มันเป็นการฝืนดาว เวลาฝืนดาวเนี่ย คุณจะสังเกตเวลาคุณฝืนดาวฝืนในสิ่งที่แอดทำนาย มันจะถอยออกเล็กๆ เช่นคุณจะเจอแรงกระแทกแล้วคุณแบบว่าระมัดระวังเนี่ย คุณก็จะเตะโต๊ะเตะเก้าอี้เล็บหักอะไรเงี้ย มันถอยไป และทำเรื่องดีๆอยู่ในศีลในธรรมนะคะ ต่อให้เจ้าตาบอกก็อยู่บ้านทุกวันอยู่ในศีลในธรรมอยู่แล้ว นั่นแหละคือเรื่องดีที่จะประคับประคองให้เราทยอยผ่อนกรรมเก่าของเราไปความรักช่วงระยะเวลานี้รักเร็วด่วนได้ระวังเสีย เพราะว่าคนโสดด้วยอิทธิพลของอังคารเป็นสีทับตัวเสน่ห์ออกแนวเซ็กซี่ เร่าร้อน คนเข้ามาก็จู่โจม ถูกใจปุ๊บสานสัมพันธ์ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บฉับไว เป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยเดี๋ยวไปนะคะ คนมีคู่ระวังการใช้อารมณ์ร่วมเพราะอังคารมันบทจะดีโคตรดี บทจะร้ายก็บ้านพังนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ชวนกันไปออกกำลังกาย ทำกิจกรรมที่ต้องใช้แรงแก้เคล็ดความรุนแรงนะ การเดินทางดาวราหูเป็นกาลกีในภพเรือนในระยะใกล้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่บอกก็คือระวังหลงทาง GPS พาไปหาทางตัน เมาไม่ขับ ง่วงไม่ขับ จับโทรศัพท์ไม่ขับนะตั้งสติดีๆ อย่าจอดในที่ห้ามจอด อย่าจอดในที่เปี่ยว อย่าขับรถทางไกลในแบบยามวิกาลน่ะนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็อาราธนาพระก่อนออกจากบ้านดีที่สุดเลยนะคะ ไม่ได้พูดให้กลัวนะ แต่พูดให้ระวังนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนางพญาขาช็อปเลยนะคะแล้วก็นายพญาขาช็อปเลยนะคะ ช่วงระยะเวลานี้คนเกิดวันเสาร์คือตัวพ่อตัวแม่ในทีมกินหรูอยู่แพงนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสวยงามความเลิศความหรูเป็นสี เป็นโชคลาภสูงสุดทับลัคนาได้เกณฑ์มหาจักร มีความสุขสวยหล่อรวยปังปังได้กินของดีได้ของแบรนด์เดิมมีคนเปย์ได้เงินก้อนโตแบบฟุกชีวิตดีดีเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบเลยแต่พุธเป็นกาลกินีปากเสีย เพราะฉะนั้นมันสวยมันหล่ออยู่ดีๆ พอพูดปั๊บจบเลยคำพูดขวานผ่าซากพูดไม่คิด รับปากใครไปโดยไม่ทันคิดระวังความนำความเดือดร้อนมาให้ ก่อนปิดเคลียร์สัญญาดีๆ เอกสารสัญญาอย่าเซ็นช่วงนี้เด็ดขาดนะ ผิดพลาดนะคะ การเงินเงินสะพัดรับทรัพย์อู้ฟู่เลยนะคะ ดาวศุกร์เป็นสีทับตัวเงินวิ่งชนเลย มีเกณฑ์ได้ลาภลอย มีเกณฑ์ได้ของขวัญมีค่า มีเงินตกเบิก มีโบนัส มีช่วงการเงินที่คล่องที่สุดอยากได้อะไรก็สมใจ เปย์ตัวเองหนักมาก แต่บอกเลยว่าคุ้มค่า เพราะคุณจะเลือกของดีมีคุณภาพด้วยดาวตรงนี้เป็นดาวพระศรี ความรักเสน่ห์แรงเกินต้าน แต่ระวังการสื่อสารที่ไม่รู้เรื่อง หัวบันไดบ้านไม่แห้ง มีคนเข้ามาหาตลอดออร่ามันเยอะนะคะ แต่อย่าเพิ่งรีบตกลงปรงใจนะ ดาวพุธมันเสียคุยกันดีๆไปก่อน บริหารเสน่ห์ไปก่อน แต่อย่าไปหลอกเขาล่ะนะคะคนมีคู่ความรักหวานชื่นนะคะ ด้วยการกระทำ ซื้อของให้ก็กอดหน่อยหอมหน่อยขอบคุณหน่อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับหอมกันหน่อยนะคะ มันเป็นคือคนอยู่มา10ปี20ปีจะแบบทำหน้านิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแอดมานั่งทำนายดาวแอดก็รู้ตัวเองนะ บางทีเดี๋ยวสามีก็ซื้อจักรยานให้แบบตั้งแพงแอดก็ทำหน้าแบบเบื่อๆคือแอดขี้เกียจไปออกกำลังกายเนี่ยก็คงต้องไปขอบคุณเขาเหมือนกัน จริงๆเวลาแอดพยากรณ์เนี่ยจะบอกว่าแอดไม่ค่อยสนใจว่ามันเป็นดาวของใคร แอดจะต้องมานั่งฟังตัวเองอีกทีก็เหมือนว่าไอ้คนที่นั่งพูดอยู่เนี่ยสอนตัวแอดเหมือนกัน เพราะนั้นสิ่งที่แอดจะบอกเจ้าชะตาคือแอดไม่ได้เลือกว่าลัคนาราศีตัวเองจะต้องพูดละเอียดลัคนาราศีคนอื่นจะต้องพูดผ่านๆไม่ใช่ค่ะเพราะแอดยังต้องวนกลับมาฟังอยู่เลย เพราะฉะนั้นคนมีคู่ในช่วงระยะเวลาเนี้ยเอาจริงๆนะด้วยระบบของดาวของคุณเนี่ย ขอบคุณกัน ในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่าดาวปัตตานีมันเป็นประคู่ครองก็อาจจะ ไม่ค่อยได้พูดอะไรกับเจ้าชะตามากอ่ะหรือพูด ไม่ค่อยดีอะไรแบบเนี้ยส่วนตัวเจ้าชะตาเองก็ มีเขาเรียกว่ามีอะไรมีพลังคือมีการสื่อสารหรือมีคำพูดที่ ประหัตประหารกัน เพราะนั้นถ้าเขาซื้ออะไรมาให้ก็ happy happy นะคะในช่วงระยะเวลาเนี้ย ไม่ค่อยพูดขอให้พูดน้อยๆแต่ต่อยหนักๆเน้นกอดเน้นหอมกันนะการเดินทางนะคะดาวพระพุธเนี่ยเป็นกาลกินีทับตัวไม่ใช่อุบัติเหตุทางกายแน่นอนมันจะเป็นอุบัติเหตุทางข้อมูลประเภทจองตั๋วผิดวันดูเวลาเครื่องออกผิดไปผิดสนามบินเช็คตารางเดินทางดีๆนะคะเช็คแผนที่ดีๆ นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนวันเสาร์เนี่ยรวยและสวยที่สุดใน7วันมงลงคุณแน่นอนเงินเข้าจุกๆแต่ห้ามพูดเยอะพูดให้น้อยแสดงออกถึงความรักให้มากแล้วจะร่ำรวยปังๆสุดๆนะคะทั้งหลายทั้งปวงเป็นดวงดาวของชาวธนูค่ะขอบพระคุณการ support สมัครสมาชิกช่องแชร์คลิปส่ง Super Thanks พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ